ทำงานออฟฟิศมา สิบ กว่าปีนะครับ เบื่อแล้วก็หมดไฟแต่ก็ไม่กล้าลาออกจากงานจะทำยังไงดี ใครที่เจอปัญหานี้บ้างนะครับ กด save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็แชร์เก็บเอาไว้เลยนะครับโค้ชบีคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอน แนะนำอย่างนี้นะครับ ในระหว่างที่คุณทำงานประจำแล้วคุณเริ่มหมดไฟนะครับ แนะนำให้คุณหารายได้เสริมเพื่อเป็นรายได้เอาไว้เป็นอีกขาหนึ่งครับ เพื่อเวลาคุณออกจากงาน คุณจะได้มีรายได้อีกอันหนึ่งรองรับโค้ชบีรู้แล้วล่ะครับว่าจากคนที่ถามคำถามแบบนี้นะครับคือใจคุณอะไม่อยู่กับองค์กรแล้ว แต่มันลาออกไม่ได้ มันอยู่ในสถานะถูกบังคับให้ทำแนะนำอย่างนี้นะครับ ไปเริ่มต้นหารายได้เสริมจากออนไลน์ก่อนครับ และรายได้เสริมออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในเวลานี้ หาเงินได้ง่ายที่สุดเป็นอาชีพสุจริตที่ง่ายที่สุดก็คือการทำนายหน้า TikTok ครับ นายหน้า TikTok ก็คือการที่คุณนั้นเนี่ยสามารถเล่น TikTok ไปด้วย แล้วก็ทำคลิป แล้วก็เอาสินค้าของคนอื่น เอามาติดตะกร้าลงในคลิปของเราครับ แล้วถ้าเกิดมีคนนะครับมาเห็นคลิปเราแล้วกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าของเรานะครับ เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่น และไอ้ค่าคอมมิชชั่นนี่แหละครับผมที่มันเปลี่ยนชีวิตคนมามากมายนักต่อนักเต็ม TikTok ไปหมดแล้วครับ หลายคนทำงานประจำมาก่อนนะครับ พอมีค่าคอมมิชชั่น ห้าหมื่น ต่อเดือนแสนต่อเดือนก็ลาออกจากงานประจำครับ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับการหารายได้เสริมเพื่อทดแทนงานประจำในช่วงแรกแน่นอนรายได้คุณอาจจะยังไม่เยอะครับ เพราะว่าประสบการณ์คุณยังน้อย การลงมือทำคุณยังน้อยครับ แต่ถ้าเกิดคุณสะสมทำไปเรื่อยๆนะครับไม่เกิน สาม เดือน หก เดือนเท่านั้นแหละครับ ถ้าทำอย่างตั้งใจจริงๆนะครับเปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอนโค้ชบีมีลูกศิษย์หลายคนเลยนะครับที่ทำแค่ สาม เดือน หก เดือนนั้นเนี่ยรายได้เนี่ยห้าหมื่นแสนหนึ่งแสนบวกบวกต่อเดือนเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นแนะนำอย่างนี้นะครับให้เริ่มจากนายหน้า TikTok แล้วที่สำคัญนะครับนายหน้า TikTok ข้อดีของมันก็คือ มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับทำคลิปติดตะกร้าแล้วคือจบนะครับคุณไม่ต้องตอบแชทลูกค้า ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของ เวลาสินค้ามีปัญหาไม่ต้องเคลียร์กับลูกค้า เจ้าของร้านที่คุณไปดึงสินค้าเขามา จะเป็นคนเคลียร์ให้คุณหมด มันเลยเหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ แล้วหมดไฟอยากหาอย่างอื่นทำเพราะมันรบกวนเวลาประจำงานคุณน้อย ถ้าเกิดสนใจนะครับโค้ชบีก็แนะนำเลยนะครับไปทำนายหน้า TikTok แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มต้นการทำนายหน้า TikTok ยังไงนะครับโค้ชบีมี สาม ทางเลือกให้คุณครับทางเลือกแรกครับคือหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือครับชื่อว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโน เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นอยากติดตะกร้าเป็นอยากหารายได้จาก TikTok เป็นครับ แล้วที่สำคัญนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนละเอียดชนิดที่เรียกว่ากดปุ่มตามจับมือทำนะครับผมมีปุ่มวงให้คุณเลยครับว่ากดตรงนี้ตรงนี้คุณก็เปิดหน้าจอมือถือคุณครับแล้วก็กดตามหนังสือนี้ได้เลย คุณจะสามารถติดตะกร้าเป็นดึงสินค้าจากร้านอื่นเป็นเรียกว่าเป็นนายหน้า TikTok แบบมืออาชีพได้จริง ๆ เลยครับและทางเลือกที่สองนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ชอบการอ่านหนังสือนะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีนะครับความยาวนั้นเนี่ย ยี่สิบ ชั่วโมงแบ่งเป็น สิบ บทใหญ่ๆนะครับจะลงรายละเอียดยิบทุกเม็ดมากกว่าหนังสือเล่มเมื่อสักครู่นะครับเพราะคอร์สออนไลน์เนี่ยค่อนข้างเจาะลึกในทุกแง่มุมของ TikTok ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ชอบอ่านหนังสือ แนะนำให้เรียนคอร์สออนไลน์ก็ได้ครับคอร์สออนไลน์เป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีแล้วนะครับผมไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดคุณสมัครปุ๊บแอดมินจะดึง Facebook คุณเข้ากลุ่มแล้วเข้าไปเรียนในกลุ่มแล้วเวลาเรียนนะครับคุณบริหารจัดการเวลาเรียนเองได้เลยถ้าคุณทำงานประจำอยู่คุณมีเวลาเรียนเฉพาะตอนค่ำตอนกลางคืนคุณก็ไปเรียนตอนกลางคืนบางคนสะดวกเรียนตอนเช้าก่อนไปทำงานคุณก็ไปเรียนตอนเช้าก่อนไปทำงานเรียนตอนไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยครับบริหารจัดการเวลาเรียนเองได้เลยและทางเลือกที่สามนะครับคือคอร์สสอน TikTok แบบสดๆเลยนะครับเจอตัวโค้ชบีเป็นๆเลยนะครับจับมือทำเลยนะครับวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้คุณกลับบ้านครับซึ่งรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นนะครับใน
วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสนใจนะครับแนะนำให้มาสมัครเลยแล้วที่สำคัญนะครับใครที่สมัครคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำเนี่ยโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่พูดถึงเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันและในวันเรียนวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องเอาไว้ด้วยนะครับบันทึกภาพการสอนของโค้ชบีเอาไว้ครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุครับคุณเรียนตรงไหนคุณลืมตรงไหนคุณกลับไปดูคลิปที่โค้ชบีตั้งกล้องบันทึกเอาไว้ได้เลยนอกจากนี้นะครับคนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแจกหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญสำคัญนะครับในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนจาก TikTok เป็นหนังสือที่มีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายที่ไหนครับจะแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นครับและในวันเรียนวันนั้นนะครับคุณสามารถมาปรึกษาโค้ชบีได้โดยตรงเลยนะครับโค้ชบีเปิด free time ให้คุณปรึกษาแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับโค้ชบีตั้งแต่หลังเลิกเรียนห้าโมงเย็นไปแล้วนะครับยาวจนถึงกี่โมงก็ได้ไม่มีเวลาจำกัดจัดขึ้นนะครับใน
วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับผมที่กรุงเทพนะครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ถ้าคุณสนใจอยากจะเริ่มทำอาชีพในหน้า TikTok แบบเป็นจริงเป็นจังนะครับให้คุณลองดูเอาครับว่าจะอ่านหนังสือก่อนนะครับหรือจะเรียนออนไลน์ก่อนหรือจะเรียนคอร์สสอนสดก็ได้นะครับคอร์สสอนสดจะคุ้มที่สุดนะครับเพราะมันจะแถมคอร์สออนไลน์แล้วก็มีหนังสือเล่มนี้แจกให้คุณด้วยครับถ้าสนใจนะครับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์